สวัสดีครับ Echo 25 Victor Zulu Echo เรียนเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับในคอนโทรลครับ สวัสดีในคอนโทรลและเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกสถานีนะครับ ผม Echo 25 Victor Zulu Echo นะครับ ขออนุญาตร่วมทดสอบสัญญาณประจำวันกับทางสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นสุราษฎร์ธานีนะครับ Hotel Sierra Alpha Sierra วันนี้รับสัญญาณของทางศูนย์ได้ QRK ระดับ 5 นะครับพื้นที่ QTH หมู่ที่ 8 ตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ออกอากาศด้วยเครื่อง Handy เสาสไลด์7ต้นนะครับ ผ่านสถานี Echo 24 Bravo Victor ครับผม ขอให้ภารกิจที่เหลือของในคอนโทรลและเพื่อนสมาชิกเป็นไปด้วยความราบรื่นครับผม QRU 73 ครับ
ครับด้วยความขอบพระคุณครับ Echo 25 Victor Zulu Echo นะครับให้เกียรติเข้าร่วมทดสอบสัญญาณกับ Hotel Sierra 8 Alpha Sierra ค่ำคืนนี้ก็พิสัญญาณแจ้งใน QK5 นะครับแจ้งมาเป็นเครื่อง Handy สายอากาศสไลด์7ท่อนนะครับผ่านระบบทวนสัญญาณ Echo 24 Bravo Victor หมู่ที่ 8 วัดประดู่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี QTH QU 73